นี่คือเจ้าของไร่นะฮะชื่อชื่อป้าชื่นครับอ่า แล้วเดี๋ยววันนี้ป้าชื่นจะเป็นคนแนะนำ การ ทำไร่ทำสวนต่างๆนานาที่เป็นแบบแผนของป้าเองแล้วกับสิ่งที่พวกเราทั้งห้าคนมาช่วยกันพัฒนาช่วยต่อยอดให้ป้ามีแนวทางที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ขึ้นมากง่ายขึ้นนะฮะเดี๋ยววันนี้รบกวนพ่อแม่พี่น้องนะฮะเดี๋ยวให้ป้านำเลยดีกว่า
อะไรสงสัยถามป้าเต็มที่เลยค่ะ
แหมทำได้ไม่เลวทีเดียวครับ รวมๆแล้วก็ราวๆสิบห้าคนครับคุณผู้ชม
ขั้นที่สาม
ผล
ค่ะ
เป็นยังไงอะป้าเนี่ย
ระหว่างทางที่เดินชมสวนอยู่นั้นป้าชื่นก็บรรยายแนวคิดของสวนแกให้ฟังครับ
กระชายก็กินหัวมันด้วย
กินหัว
ไพรก็เอาหัวมาไข่โยนได้ กระทือก็กินหัว ชั้นที่สองก็คือกินนอ
กินนอ
นอเอานอกระถือนอกระชายนอกกระหวานเนี่ยเอามาต้มมาแกงกินได้หมด อ่ามีชั้นที่สองชั้นที่สามก็มีทุเรียนมีมังคุดมีเงาะมีลองกอง
ก็คือสวนที่กินผลนี่เอง
ค่ะค่ะมีเงาะ
ป้าแล้วนี่อะไรเนี่ยป้า
อันนี้เป็นบวบ
บวบ
บวบหอมอ่ะปลูกไว้ให้เป็นลมคือเราจะปลูกพริกไทยตรงนี้ไป
เอาเอานี่ปกคลุมอีกทีใช่ไหมป้า
ใช่ใช่มันเป็นลมนะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
เขาอยากกินครับเขาอยากกิน
เศรษฐกิจพอเพียง
ผักหวานกินอร่อย
คือเข้ามาตรงเนี้ย
กินได้กินได้
กินได้หมดเลย
และระหว่างที่เดินชมอยู่นั้น นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังได้ทานผลไม้ฟรีๆอีกด้วยครับ
จากที่เราทำของเราเองเราไม่ได้มีความรู้อะไรใช่ไหมเราก็ทำลักษณะชาวบ้าน แต่ตอนนี้เราดีใจที่มีใครเอ็กเขาเอฟเขาเข้ามาทำกิจกรรมให้เราเป็นไอเดียใหม่ๆที่เขามาแนะนำเราอ่ะ แล้วเราก็พอใจด้วย เพราะว่าที่ผ่านมาเราคิดแต่เรายังไม่รู้ว่าเราจะทำมาลักษณะยังไง แต่ตอนนี้เขาเข้ามามีไอเดียมาทำกิจกรรมให้เราเนี่ย พอใจมากๆเราคิดว่าอนาคตเนี่ยเราจะต่อยอด ต่อยอดตรงเนี้ยเต็มที่เลย เดี๋ยวปีหน้าจะเชิญเขาเข้ามาดูอีกว่าเนี่ยเราทำจริงไหม
เ
เดี๋ยวเราไปดูนะเราไปดูเขาว่า
อยากเห็น
ไอเดียของเขาจะถูกใจไหม
และนี่ก็คือผลงานชิ้นใหม่ทั้งป้าชื่นและเหล่า เอ เอฟ ต่างภูมิใจโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าชื่นนะรีสอร์ท
เข้าไป present เปิดเต็นท์ดูได้นะเปิดเต็นท์ดูได้
ลองค่ะไปลองนอนก้อนก็ได้
บ้านตัวอย่างซื้อไม่ซื้อไม่ว่าเดาไว้ก่อน
ใช่
เขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
หลังจากชาวบ้านที่มาชมสวนได้กลับไปแล้วนะครับ ดูสภาพแต่ละคนนี่ไม่ต้องบรรยายเลยครับ เหนื่อยมาทั้งวันหมดแรงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ที่ทรหดที่สุดก็แท็บบี้นี่แหละครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากค่ะ กระท้อนจากสวนของคุณป้า ผ่าออกมาแล้วจิ้มเกลือ อย่างนี้ นะ มันก็จะแบบเปรี้ยวๆเค็มๆนิดนึง อืม อยากกินนะเนี่ย ไม่แบ่งหรอ
อารมณ์หนึ่งที่เรายังไม่เคยได้รับรู้กันก็คือการไปขายผลไม้ที่ตลาดนัด ซึ่งตลาดใหญ่มาก
ใช่
กว่าเราจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์กล่องละร้อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะส่วนใหญ่วัยรุ่นกรุงเทพคนไทย บางทีมองข้ามครับ แค่มีมือแบแบมือขอพ่อขอแม่แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกหรอก ถ้าวันหนึ่งได้มาเจออะไรแบบนี้อยากให้ดูครับกับทำดีให้พ่อดูครั้งนี้ฮะซึ่งพวกเราก็เหมือนเป็นตัวแทนเยาวชนคนหนึ่งนะฮะที่ที่ ทำมาหากินอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกันนะฮะแล้ววันหนึ่งเราได้มาทำอะไรที่เราไม่เคยทำกัน ซึ่งมองเห็นป้าแล้วรู้รู้สึกเหนื่อยแทนป้ากับการที่ต้องขึ้นไปตัด ลองกองนะฮะหรือขึ้นไปสอยเงาะสอย มังคุดเพื่อนำมามาขายนะซึ่งมันหลายขั้นตอนมาก
อย่างที่บอกกว่าจะได้มาร้อยหนึ่งเนี่ยกว่าจะปลูกให้มันขึ้นมาเป็นต้นกว่าจะไปเก็บกว่าจะดูแลรักษา
ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ ใจรักต้องใช้อะไรหลายๆอย่างอ่ะ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนที่แบบใช้เงินเนี่ยก็คิดกันก่อนใช้
ให้ดี
ใช้ให้แบบว่าอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็พอดีกับตัวเองก็ ค่อยที่จะใช้เงินนั้นไป
คุณผู้ชมครับ บทสรุปของกิจกรรมในวันนี้ คงจะไม่ต้องกล่าวอะไร เพียงแต่อยากจะบอกเอาไว้ว่า วันนี้คงเป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เหล่าบรรดา เอ เอฟ ได้รับประสบการณ์ดีๆ อีกครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงเล่า
นอนแล้ว
อ่ะไปนอนเลยเดี๋ยวปะ
อันนั้นมันใช่แล้วว่าจะได้นอนแต่วันนี้ผลงานชิ้นโบแดงของเรา
อะไรครับ
ครับผมที่เราไปกระทำการขายทุกสิ่งอย่างที่เราขนกันไป
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นลองกอง
ยอดทั้งหมด
สละ
พี่ตุ้ยด้วย
พี่ด้วย
เออ
นะ ยอดทั้งหมด
อ่ะ
ขอออกมาแล้ว สี่พันสามร้อยสิบ บาท ซึ่งถ้า
เก็บเงินไปเรียนต่อ
ซึ่งถ้าเราตัดต้นทุน ต้นทุนทั้งหมดก็จากที่เราคุยกับป้าไว้เราจะแบ่งเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์กันป้าเขาขอทุนกลับคืนแค่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็จะเหลือกำไรที่เราขายกันออกมาได้เนียนๆหน่อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ
นี่คือเงินที่เราได้
นี่คือเงินที่พวกเราได้
นี่คือเงินที่ต้องให้ป้า
แล้วเราจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรดีอ่ะ
นี่แหละ อันนี้ก็คือจะเป็นเงินส่วนส่วนหนึ่งที่เราอยู่กันมาสองวันแล้วเรา
เอามาลงเสาเข็มให้ป้าใหม่ไหม
ถูกต้องครับ ข้ามข้างเลย
ซื้อซื้อปลาหมึกมาปิ้งไหม
ถูกครับเอาไปหนึ่งดอก ซึ่งเราตั้งใจจะแอบเฮ้ยเดี๋ยวป้าแอบฟัง เราตั้งใจจะทำ
ป้าหลับไปแล้ว
นอนแล้ว
สไปซ์ให้กับ
เซอร์ไพรส์
นะ อันนี้ขอเป็นความลับไว้ก่อนนะ
โอเค
ภารกิจต่อไปของวันพรุ่งนี้
โอ้พรุ่งนี้งานหนัก
แต่ถึงจะหนักแต่เราเจอคนคุ้นเคยกัน
อ่าแล้วใจชื้น
พรุ่งนี้แฟนคลับจะมาลงเปรียบเสมือนกรุ๊ปทัวร์
จะมาลง
จะมาลงกันที่นี่นะซึ่งไม่รู้จะมากี่ชีวิตอะไรยังไงเราไม่รู้ แต่เอาแบบพิเศษสุดๆ จดจำกันไปจนวันตายกับทริปทำดีให้พ่อดูจังหวัดระยองในครั้งนี้
ยังไงพี่เขาให้ตายในนี้
จะมีการที่จะทำให้เปิดโอกาสให้เขาได้มานอนกับเรา
ฮะ บะเจ้า
บ้าเจ้า
แม่ขิงขิง
สองชีวิตเท่านั้นที่จะได้มาร่วม
เราไม่รู้เป็นใคร
เรายังไม่รู้ อันนี้คือความพิเศษของวันพรุ่งนี้
ใช่
นะ เป็นวันรองสุดท้ายก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกัน
ครับ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลา
เออ
พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุด หมายถึงเสียงเป็นเสียงตายก็น่าหลอก โอ้ชีวิต
เสียไปตั้งเยอะแยะที่เกิดมาเจ็บตายใครๆกันแต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ ความฝันอิสดิมิ่งแม่นบอ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคน ล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ไปฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ